สวัสดีตอนเช้าค่ะเพื่อนๆ หลังจากฝนตกรินๆอากาศที่สวนก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ก็จะเสียงห่านก็จะดังก็จะเดินร้องแบบนี้ค่ะ 3-4 ต้นที่เห็นนี้เป็นมิวแทนนะคะ ไปดูปีเนี้ยเดี๋ยวสักประมาณมกราเนี่ยก็จะเริ่มออกดอกแล้วเนาะ สวยมากงามมากค่ะเนี่ย แตกใบสวย นี่เป็นมะกอกฝรั่งพันเตี้ยค่ะ ชีวิตวิถีธรรมชาติเนาะ สวนเช้าขึ้นมาก็ได้มองต้นไม้ใบหญ้าเขียวๆ มันก็จะมีอะไรที่ มองแล้วสดชื่นสบายตาค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นสวนหน้าบ้าน ข้างหลังบ้านจะเป็นอยู่อีกฝั่งหนึ่งเนาะ พามาดูอะโวคาโดสวยๆค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเริ่ม ตัดยอดเข้าไปเสียบ ต้นสมบูรณ์มากค่ะ สมบูรณ์พร้อมที่จะติดผลภายในปีหน้า เดี๋ยวสักประมาณมกรากุมภา เขาก็จะเริ่มออกดอกค่ะ อันนี้เป็นสายพันธุ์ตัวท็อปของสวนเลยค่ะ กิ่งพันธุ์ก็ทำออกไม่ทันเลยเนาะช่วงนี้ กิ่งพันธุ์ตอนนี้ก็ต้องสั่งจองกันนะคะ ถ้าไม่จองก็จะไม่ค่อย ไม่ได้ ก็จะให้สำหรับคนที่มาจองก่อน อันนี้034ค่ะ ปีนี้ก็มีลุ้นติดผลนะ034ต้นนี้ เพราะว่า034เนี่ยก็ เขาจะไม่นานนะคะ พอเข้าปีที่2ที่3นี่ก็เริ่มติดผลละ อันนี้ก็กิ่งพันธุ์ออกไม่ทันเหมือนกัน ต้นนี้034ต้นนี้คือติดผลแล้ว ติดผลมา2ปีแล้วค่ะ ไปดูปีที่3เดี๋ยวปีนี้ก็ต้องเริ่มตัดพืชพี่เลี้ยงออกบ้างละ เพื่อจะได้ให้เขา พุ่งกลางต้นแขนขาออกได้ดีเนาะ นี่ค่ะ สมบูรณ์มาก ปีที่แล้วกิ่งนี้ติด ยาวไปนู่นเลย ลูกใหญ่ยาวมาก แล้วก็มีผักสวนครัว มีกะเพรา เกษตรกรก็อย่างนี้แหละค่ะทำไปเรื่อย ก็จะเป็นฝรั่ง อันนี้เป็นพันธุ์แตงโม ลูกนี้น่าจะแก่แล้วมั้งเนี่ย ขาวโบ๊ะเนาะก็จะ โอ้จริงๆ สวยมาก ลูกกำลังน่าอร่อยเลย กำลังอร่อยค่ะขนาดนี้ ฝนตกก็จะไม่ <coughs> ไม่ค่อยจะนั่นเท่าไหร่จะอมเปรี้ยวนิดนึงแต่ก็ไม่ถึงกับมาก รสชาติโดยรวมก็อร่อยค่ะ แต่ถ้าไม่มีฝนเนี่ยเขาจะออกหวาน ดูค่ะคนงานของสวน นางขยันมากแต่เช้าแต่ดึก ทำงานเนี่ยค่ะ ขยันมากเลย มะกอกฝรั่งของเราก็ประมาณนี้เลยค่ะ ดกมากเดี๋ยวหนาวนี้เราก็จะได้ตัดเฉาะกันเนาะเฉาะเอาเมล็ดไว้ทำเพาะพันธุ์อีกต่อไป ต้นนี้เป็นพันธุ์บูนี่ค่ะ บูนี่เคยดูปีหน้าต้นนี้นะติดผลเยอะแน่ ทีนี้เราก็มะกอกต้นนี้ก็อาจจะได้ออกเพราะว่า เขาจะขยายต้นไม่ได้เนาะ เราปลูกแรกๆเราจะปลูกพืชพี่เลี้ยงก่อนค่ะ เอาเป็น มีพืชพี่เลี้ยงปลูกแซมเพื่อที่เราจะไม่ให้ พื้นดินด้านล่างแบบนี้ค่ะแห้งจนเกินไปในระยะฤดูหน้าแล้ง มันก็จะมีไม้ช่วยปกคลุมกันเนาะ สร้างความชุ่มชื้นแต่พอเวลามันเยอะขึ้นเราก็จะเอาพืชพี่เลี้ยงออก อย่างเงี้ยค่ะก็ต้องทยอยตัดออกบ้าง อันนี้เป็นมะขามของสวนค่ะ ฝักเริ่มโตแล้วเห็นไหมคะ เดี๋ยวเราก็จะเก็บแช่อิ่มนะที่สวนทำมะขามแช่อิ่มขายด้วยนะคะ นี่ค่ะปลอดสารค่ะอร่อย ฝักใหญ่อยู่ค่ะปีนี้ ติดดกพอสมควร เดี๋ยวเราก็จะเริ่มคัดเก็บ อันไหนที่ฝักมันโตๆก็จะเริ่ม ทยอย แกะทำแช่อิ่มเนาะ ที่สวนแช่อิ่มจะขายอยู่ถ้ามีเมล็ดจะขายอยู่กิโลละ150 บาท แช่อิ่มแล้วนะคะแต่ถ้าเป็นไร้เมล็ดจะกิโลละ200 บาทไม่รวมส่งนะคะ ปีนี้ก็ติดพอสมควรค่ะ ปีที่แล้วดกมากแต่ไม่มีเวลาทำเนาะ เนื่องจากตาไม่ค่อยสบายด้วยก็เลย ไม่ได้ทำมะขาม แล้วก็งานหลายอย่างเยอะ ดูค่ะ ฝักยาว อันนี้จะเป็นมะขามพันธุ์ดีนะคะ ต้นนี้จะอยู่ที่6ฝักกิโล ฝักใหญ่มากค่ะ ก็ยังไม่ได้ขยายอีกเนาะ เราก็ไม่ได้ปลูกไว้เยอะหรอกค่ะ เพราะว่ามะขามมันกินพื้นที่ มันกินพื้นที่เราก็จะปลูกไว้ประมาณนี้ อันนี้ฝรั่ง เดี๋ยวก็จะได้เวลาตัดแต่งกิ่งใส่ปุ๋ยแล้วเนาะ ให้เขาหมดลูกชุดนี้ก็ จะเริ่ม แต่งกิ่ง อากาศดีๆหลังฝนตกพามาดูสวนค่ะ อันนี้เป็นหงเป่าสือ ก็จะเริ่มแต่งกิ่งบ้าง นี่ค่ะอะโวคาโด ขนุนก็อาจจะได้เอาออก ว่ามันจะล่มเกินเนาะแล้วก็จะลงไว้หลายอย่างอยู่ค่ะในเนี้ย มะกอกเนี่ยน่ารัก กอกติดฝนน่ารัก เนี่ยเดี๋ยวอีกปีหน้าเนี่ยอะโวคาโดช่วงนี้จะโตมาก อันนี้เป็นพันธุ์บูนี่ที่ติดลูกอะค่ะ ต้นนี้ปีเดียวเองนะคะ ติดผลอยู่5ผลนะต้นเนี้ย ผลใหญ่ๆทั้งนั้นเลย น้ำหนักลูก ก็ประมาณ 7-8 ขีดเลยนะ ต้นเนี้ย สมบูรณ์มาก นี่ก็034ปีนี้มีลุ้นผลค่ะ อย่างน้อยก็ 2-3 ลูกนี่ต้องเห็นผลเขาแน่นอนค่ะ <coughs> นี่เป็น TA21 TA21 นี่ก็เข้าปีที่2ยอดกำลังอั้นเลยเห็นไหมคะเนี่ย TA21 นี่ก็อร่อยนะคะ เป็นสายพันธุ์เวียดนามต้นนั้นบูนี่ติดผลแล้ว แล้วก็จะมี ทันบิ๊ก นี่ทันบิ๊ก ปีที่แล้วออกดอกเต็มเลยแต่ไม่ติด ปีนี้ยังไงก็น่าจะติดผลแน่นอนค่ะเนี่ย งามมาก ขอบคุณที่เข้ามารับชมวิดีโอนี้ค่ะ โอกาสหน้าจะมาถ่ายภาพสวยๆแบบนี้ให้ดูอีกนะคะ สวัสดีค่ะ ไร่เพชรพญาเย็นค่ะ